มาประชุมกันอีกว่าที่ พุทธมณฑลระยองนั้นน่าจะอยู่ใกล้ๆกับทะเล นะเพื่อคนต่างจังหวัดได้มาเที่ยวจะได้แวะเข้าพุทธมณฑลตรงนั้นสามร้อยไร่ ในขณะเดียวกัน ตรงนั้นก็เป็นที่ชุ่มน้ำ นะเป็นที่ชุ่มน้ำไม่ใช่ชุ่มน้ำธรรมดาของจังหวัดระยองนะเป็นที่ชุ่มน้ำของ ระดับชาติ นะเป็นระดับชาติ และก็ต้องทำกันหลายหลายอย่างประชุมกันเยอะทีเดียวนะครับพระเดชพระคุณเลยตัดสินใจว่า ใช้ตรงนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดเกาะยายชา นะ แล้วก็เปิดประกาศไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดว่า ของคณะสงฆ์จังหวัดระยองจะใช้พุทธมณฑลระยองตรงนี้ วันนั้นประกาศโยมก็มากันเยอะทั้งพระสงฆ์ และบรรดาญาติโยมทำบุญวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมเอกพระเนียงทอง ท่านก็ได้ดำเนินการ จัดสร้าง ได้จัดสร้าง และตรงนี้ก็ มีการบวช จะเป็นสามเณรภาคฤดูร้อน ครั้งแรกนะ วัดป่าประดู่พระรามหลวงก็ได้นำมา สามเณรมาครั้งแรก เมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะ ตอนนั้นก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดระยองพระเดชพระคุณพระเทพสิทธิเวที ท่านนิมนต์พระสงฆ์มา เปิดป่าใช้คำว่าเจริญพุทธมนต์เปิดป่าเพราะข้างบนนั้นเป็นป่าไม้ และก็เป็นสถานที่ ตรงๆก็คือเป็นที่เผาศพนะ